โอเคครับผมวันนี้ผมกลุ่ม สิบแปด นะครับ กลุ่มระบบตรวจจับเปลวไฟ วันนี้ก็จะมานำเสนอโปรเจกต์ก็คือระบบตรวจจับเปลวไฟหรือก๊าซที่รั่วไหลนะครับ ก็สามารถโปรเจกต์ของเราก็จะเป็นเอ่อ ไอ โอ ที นะครับ ก็สามารถแจ้งเตือนผ่านเว็บไซต์เบราว์เซอร์พร้อมแสดงผลแบบเรียลไทม์ครับ แล้วก็มีกราฟดูแนวโน้มค่าก๊าซรวมถึงแบบว่าเราสามารถสั่งเปิดปิดเสียงได้ครับเวลาแจ้งเตือนสำหรับอ่ามันอ่าอันนี้นะเสียงดังครับเหมาะสำหรับใช้ในบ้านโรงงานหรือสถานที่ต่างๆครับที่เสี่ยงเปลวไฟมากครับ โอเคครับเราไปดูปัญหาที่อันนี้แล้ว problem ปัญหาก็คืออ่าในหลายสถานที่ครับอ่าโดยเฉพาะบ้านโรงงานหรือห้องทดลองมักเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้หรือก๊าซรั่วโดยไม่รู้ตัวครับ ก็คือถ้าไม่มีระบบตรวจจับอ่าอาอาจทำให้เราเกิดความเสียหายต่อชีวิตหรือทรัพย์สินอย่างรุนแรงได้ครับอ่าอย่างเช่นอ่าผู้คนไม่สามารถรู้ได้ทันทีครับเอาว่าเปลวไฟเกิดก๊าซรั่วอะไรอย่างนี้ครับตอนไหนประมาณนี้ครับ ก็ไม่มีระบบแจ้งเตือนแบบเรียลไทม์หรือเข้าใจง่ายอ่าครับผมปัญหาประมาณนั้นโอเคแนวทางแก้ไขนะครับผมปัญหา ก็คือ process solution นะครับ ก็คือโปรเจกต์นี้ใช้ อี เอส พี สามสิบสอง ครับ ซึ่งเป็นบอร์ด ไอ โอ ที ราคาถูกเชื่อมต่อกับ ก็จะมี Flame Sensor ตรวจจับเปลวไฟ เอ็ม คิว ทู Gas Sensor ตรวจวัดค่าก๊าซแล้วก็ Buzzer ครับ ใช้เตือนเอ้ยใช้เตือนภัยเสียงนะครับ แล้วก็คือใช้ Wi-Fi Server ในตัว อี เอส พี สามสิบสอง ทำให้ดูสถานะผ่านเว็บไซต์โดยไม่ต้องใช้เซิร์ฟเวอร์ภายนอกครับ การทำงานหลักของตรวจจับตรวจจับตัวนี้นะครับก็คือ หนึ่ง อ่านค่าเซ็นเซอร์จากเปลวไฟก๊าซ สอง ถ้าพบอันตราย buzzer ดัง อัปเดตหน้าเว็บเป็นสีแดงส้มครับ ประมาณนี้ครับสามครับหน้าเว็บก็จะมีอ่าเดี๋ยวให้ดูหน้าเว็บนะครับ อ่าก็จะมีประมาณนี้ก็จะมีแสดงสถานะแบบไอคอนครับ ให้ดูแบบเรียบง่ายครับ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ สวยๆแล้วจะมีแสดงค่าก๊าซนี่ครับประมาณนี้ ถ้าก๊าซเกินประมาณ สามพัน ก็จะมีค่าเสียงดังครับ ก็จะบอก ก็จะมีปุ่มครอบคลุมปิดเปิดเสียงด้วยครับ อันนี้เปิดเสียง อันนี้ปิดเสียงครับ จะมีประวัติการแจ้งเตือนครับ ถ้าเกิดว่าเอ่อมันมีแบบว่าเรารู้ว่าเกิดไฟไหม้จะมีบอกเวลาอะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ โอเค อ่า ส่วนประโยชน์ที่เราได้ประโยชน์ที่ได้รับนะครับ ประโยชน์ที่ได้รับนะครับก็คือ benefit นะครับ ความปลอดภัยตรวจสอบตรวจจับได้ทั้งเปลวไฟและก๊าซแบบอัตโนมัติ แจ้งเตือนรวดเร็ว ผู้ใช้เห็นทันทีเมื่อเปิดเว็บไซต์ไม่ต้องพึ่งแอป ควบคุมง่ายครับ เปิดปิดเสียงเตือนจากมือถือได้ ต้นทุนต่ำครับ ใช้อุปกรณ์ราคาประหยัดครับ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ที่มีราคาสูงครับตอนนี้ สามารถขยายได้ครับ เพิ่มเซ็นเซอร์อื่นหรือเชื่อมต่อระบบแจ้งเตือนอื่นได้ภายหลัง เหมาะกับการใช้จริงครับ เช่น ในบ้าน ห้องครัว โรงงาน ห้องวิจัยต่างๆครับ ผมจะสรุปสั้นๆเลยนะครับว่าผมโปรเจกต์นี้ออกแบบมาเพื่อให้ทุกคนสามารถตรวจจับไฟและก๊าซได้ง่ายครับ แบบเรียลไทม์ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในชีวิตประจำวัน โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ราคาแพงครับ หรือซอฟต์แวร์ที่ซับซ้อนครับ ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะลองสาธิตอ่าให้ดูครับ โอเค อันนี้เป็นอ่าหน้า Arduino นะครับ ก็จะมีอ่าตอนนี้ยังขึ้นปลอดภัยว่ายังไม่เจอไฟก๊าซก็ละปรับปกติครับ ผมจะลองจุดไฟให้ดูครับ นี่ครับ จะบอกว่าเจอไฟครับ แล้วก็มีเสียง buzzer ครับแล้วเดี๋ยวดูหน้าเว็บครับ นี่ครับ ก็จะบอกว่าเจอไฟครับแบบพบเปลวไฟอะไรประมาณนี้ นี่ครับ โอเค เดี๋ยวลองลองเป็นก๊าซดูครับ ถ้าเป็นค่าก๊าซผมจะลองปล่อยก๊าซดูนะครับ นี่ครับก๊าซจะขึ้นค่าก๊าซสูงบอกอย่างนี้เลย นี่หน้าเว็บก็จะเป็นนี้ครับ ขึ้นอันตรายครับ ครับผม ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับโปรเจกต์ของเรานะครับ ตรวจจับเปลวไฟและก๊าซครับ ก็ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับผมครับ